ประกาศเตือนฉบับสุดท้ายมรสุมเข้าทะเลอันดามันเตือนภัยสึนามิและเช็คฝนตกว่าจังหวัดใดบ้างตกในวันนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกพยากรณ์อากาศนะครับสำหรับวันนี้นะครับวันที่ 6 กรกฎาคม 2565 ถ้าชื่นชอบคลิปข่าวสารดีๆแบบนี้ก่อนที่จะไปรับชมกันฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนายเอกด้วยนะครับฝากกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับไปกันเลยนะครับสำหรับในเรื่องของการประกาศเตือนลักษณะภูมิอากาศนะครับในวันที่ 6 กรกฎาคมลงฉบับวันที่ 7 นะครับ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดผ่านนะครับปกคลุมทะเลอันดามันทางภาคใต้และอ่าวไทยเริ่มมีกำลังอ่อนลงทำให้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร อ่าวไทยตอนบนมีทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสำหรับเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบนควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ 6 กรกฎาคมไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับมีการประกาศเตือนออกมานะครับจากเพจนะครับศูนย์เฝ้าระวังและติดตามเหตุการณ์แผ่นดินไหวจังหวัดภูเก็ตนะครับ ซึ่ง ภาพนี้นะครับเป็นภาพถ่ายจากดาวเทียมนะครับในช่วง 7:26 น.ที่ผ่านมานี้เองนะครับก็มีการเกิดแผ่นดินไหวขนาด 4.9 ริกเตอร์ที่ความลึก 10 กิโลเมตรนอกชายฝั่งหมู่เกาะนิโคบาลห่างจากจังหวัดภูเก็ตไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือประมาณ 530 กิโลเมตรนะครับซึ่งแผ่นดินไหวตรงนี้นะครับก็อาจจะมีผลกระทบมาถึงประเทศไทยโดยจังหวัดภูเก็ตเป็นจังหวัดที่อยู่ใกล้ พื้นที่แผ่นดินไหวมากที่สุดนะครับก็อาจจะทำให้เกิดนะครับสึนามิตามมาได้นะครับอันนี้ก็จะมีการประกาศเตือนออกมาจากเพจศูนย์เฝ้าระวังติดตามเหตุการณ์แผ่นดินไหวจังหวัดภูเก็ตภาคประชาชนนะครับก็ถ้าใครนะครับอยู่แถวภูเก็ตนะครับหรือแถวทะเลฝั่งอันดามันนะครับก็ฝากเข้าไปกดติดตามเพจได้นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะครับในเรื่องราวของสึนามินะครับที่จะเกิดบางที เรามีการแจ้งเตือนออกมานะครับ1ชั่วโมง2ชั่วโมงจะได้อพยพย้ายของกันทันสำหรับพี่น้องที่อยู่ที่ภูเก็ตนั่นเองนะครับตรงนี้ก็มีข่าวฝากมาจากเพจนะครับทีนี้เราไปดูสภาพภูมิอากาศใน24ชั่วโมงข้างหน้ากันนะครับว่าตอนนี้อุณหภูมินะครับฟ้าฝนเป็นอย่างไรนะครับสภาพลมสภาพฝนนะครับว่าวันนี้วันที่6กรกฎาคมจะมีฝนฟ้าตกที่จังหวัดใดบ้างนะครับสำหรับการพยากรณ์อากาศใน24ชั่วโมงข้างหน้าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันของประเทศไทยและอ่าวไทยกำลังอ่อนลงประกอบกับร่องมรสุมพัดผ่านประเทศเมียนมาประเทศลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนลักษณะเช่นนี้ยังคงทำให้ในภาคตะวันออก และฝั่งใต้ของประเทศไทยนะครับก็คือ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกด้วยนะครับมีฝนตกหนักในบางแห่งนะครับขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักฝนตกสะสมที่อาจทำให้น้ำท่วมฉับพลันและเกิดน้ำป่าไหลหลากได้นะครับสำหรับบริเวณทะเลอันดามันก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า มีคลื่นลมสูงนะครับในช่วงวันที่ 6 นี้นะครับและจังหวัดใดบ้างนะครับในโซนภาคเหนือกันก่อนนะครับสำหรับภาคเหนือนะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40% ของพื้นที่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันใน ภาพดาวเทียมนะครับในระบบ ECMWF นะครับก็จะมีฝนตกเนี่ยนะครับในช่วงภาคเหนือเนี่ยนะครับก็จะมากันในช่วงเย็นๆนะครับบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านตาก อุตรดิตถ์และพิษณุโลก นะครับก็จะตกกันในช่วงเย็นนะครับ 17 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับแต่ไม่เยอะนะครับไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับก็จะไปหนักกันตอน 3 ทุ่มนะครับนี่อันนี้ผมเปิดกราฟิกผังให้ดูตอนเวลา 3 ทุ่มก็จะมีตกกันหนักๆอยู่หลายจุดอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับ ภาคต่อไปนะครับเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานนั่นเองนะครับก็มีปริมาณฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40% ของพื้นที่ส่วนมากก็จะมีจังหวัด เลยหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีนะครับก็ดูตามผังกราฟิกนี้ได้เลยนะครับน่าจะตกในช่วงค่ำๆในช่วงระยะเวลาเป็นเวลานอนของหลายๆท่านนะครับก็ชุ่มฉ่ำกันไปแต่ถ้าดูจากภูมิอากาศนะครับใน ช่วง นี้นะครับก็จะมีอุณหภูมิสูงนะครับในหลายๆจังหวัดเลยนะครับของประเทศไทยนะครับถ้าช่วงเที่ยงนะครับช่วงเที่ยงก็จะขึ้นไปสูงสุดถึง35องศานะครับเนี่ย นะครับ นครราชสีมาก็จะติดท็อปอยู่นะครับสำหรับอุณหภูมิสูงนครสวรรค์36นะครับ เนี่ยนะครับในช่วงเที่ยงนะครับ อันนี้เป็นกราฟิกอุณหภูมิในช่วงเวลาเที่ยงนะครับก็จะลดหลั่นกันไปนะครับ สูงสุดคือนครสวรรค์นะครับ36รองลงมา นครราชสีมาพระนครศรีอยุธยากรุงเทพก็จะ34องศานะครับประมาณนี้นะครับ ช่วงค่ำก็จะมีฝนตกนะครับ ช่วงค่ำนะครับก็จะมีฝนตกในช่วง ระยะเวลามืดๆหน่อยนะครับ2ทุ่ม3ทุ่มเป็นต้นไปนะครับไปต่อกันที่ภาคตะวันออกนะครับภาคตะวันออกนะครับจะมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่นะครับที่จังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราจันทบุรีและตราดนะครับอันนี้ก็จะเป็น ภาคที่ติดท็อปอยู่แล้วที่ มีฝนตกเกือบทุกวันนะครับเกือบทุกวันตามจังหวัดเดิมๆนะครับ นี่นะครับ มันมี หย่อมความกดอากาศต่ำพาดผ่านนะครับตรงแถวๆนี้นะครับตรงเส้นนี้นะครับ มันก็เลยทำให้มีฝนตกได้ง่ายนะครับ ไปต่อกันที่ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่นะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับประจวบคีรีขันธ์ชุมพร สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชและสงขลานะครับอันนี้เลยครับกราฟิกตรงนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาค่ำๆ1ทุ่ม2ทุ่มนะครับ และ3ทุ่มนะครับ3ทุ่มเริ่มหมดแล้วนะครับ ไปต่อกันที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ก็คือจังหวัดระนองพังงาและภูเก็ตนะครับซึ่งภูเก็ตนั้นก็อยู่แนวที่จะ มีการคาดการณ์ว่าจะเกิดสึนามิแต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งเตือนมานะครับก็ขอให้พี่น้องชาวภูเก็ตเฝ้าระวังกันด้วยนะครับตื่นตัวได้แต่อย่าตื่นตูมนะครับตรงนี้ก็เป็นคำที่ใช้กันได้ตลอดนะครับก็เฝ้าระวังกันให้ดีก็แล้วกันนะครับอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ไม่แน่ไม่นอนนะครับ ต่อไปนะครับเป็นกรุงเทพและปริมณฑลนะครับจะมีฝนตกนะครับในช่วงค่ำแล้วก็มืดกันเลยทีเดียวนะครับ3ทุ่มนะครับ4ทุ่มยังตกอยู่นะครับ5ทุ่มก็ยังตกอยู่นะครับ ฝนตกจะไปหมดตอนช่วงระยะเวลาเที่ยงคืนนะครับสำหรับกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ตกตั้งแต่ช่วงเย็นนะครับ4โมงเย็น5โมงเย็นเนี่ยก็เริ่มปล่อยๆลงมาแล้วก็จะไปหนักตอนช่วง2ทุ่มถึง3ทุ่มนะครับสำหรับพี่น้องที่อยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูกราฟิกของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับฝากแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับเป็นบริเวณที่มีฝนตกหนักนะครับก็มีไม่กี่จังหวัดเองนะครับก็คือนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราจันทบุรีตราดนะครับระนองแล้วก็พังงานะครับมีแค่นี้นะครับสำหรับเวลา 6 นาฬิกาวันที่ 6 จนถึง 6 นาฬิกาในวันที่ 7 นะครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศในตรงนี้นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาใหม่หรือเพื่อนๆที่เคยรับชมอยู่ตลอดนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับนายเอกได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนฝากติดตามในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับ